สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคุยเฟื่องเรื่องบ้านนะคะ ทางสถานีข่าว Rawangpai ค่ะ วันพุธพฤหัสบดีนะคะบ่าย3 โมงเศษๆโดยประมาณนะคะ พบกับลัคนาสุริยงและแน่นอนนะคะ ดิฉันมาคนเดียวไม่ได้ ต้องมีผู้ชายคนนี้มาด้วยนะคะ ผู้ซึ่งจะตอบคำถามทุกคำถามของคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของบ้าน อาจารย์สำเริงฤทธิ์พริ้งค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ นะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมต้อง
ค่ะ
เราชีวิตเราเหมือนปาท่องโก๋นะครับ
นะคะ
มาครั้งเดียวไม่ได้ เพราะมันมาครั้งเดียวมันจะไม่ใช่ปาท่องโก๋
แพ็คคู่
มีไหมปาท่องโก๋ที่แบบว่าไม่ ที่แบบว่ามาเเดียวเดียวอ่ะเดียวเดียวอ่ะมันมาเดี่ยวอ่ะแล้วเขาจะยังเรียกปาท่องโก๋ป่ะ
เดี๋ยวนี้เหมือนเห็นคนเขาทำอยู่เหมือนกันนะอาจารย์ ค่ะ ก็เรียกปลาท่องโก <laughs> ก็คือปลาท่องโกแต่เขาไม่ได้คิดว่าเอ๊ะปลาท่องโกมันจะมาต้องมาเป็นคู่หรือมันจะมาเป็นเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนะ มาเป็นคู่มาเป็นคู่คืออาจจะมาเดี่ยวแต่ว่ามัดแล้วไงรวมเป็นอันเดียว
ค่ะมัดแล้ว
แต่ว่าบางทีถ้าพม่านะ
ค่ะ
ปาท่องโก๋นี่แบบอันใหญ่มากเลยอะในพม่าชายแดนเมืองกาญจะมีไปเช้าๆไปกินกาแฟที่สังขลาจะเป็นปาท่องโก๋พม่าคืออันใหญ่มากนะครับ
เหรอ ค่ะ อืม อือหือ
แต่บ้านเราในกรุงเทพนี่ยังเป็นคู่อยู่
ใช่ค่ะ
ชีวิตเราก็เหมือนปาท่องโก๋ครับนะรายการเนี่ยครับ
เพราะเรานั้นคู่กัน
คุยเฟื่อง เพราะเรานั้นคู่กันครับนะฮะวัยรุ่นนะฮะตามภาษาวัยรุ่นก็จะคู่กันอย่างเงี้ยนะครับ
<laughs> ค่ะ
คือไปคนเดียวไม่ได้เดี๋ยวล้ม
<laughs>
<laughs> ประคองกันไปนะฮะ
ค่ะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่มีคำถามเรื่องของบ้านวันนี้ขอเรียนเชิญที่ 023383834-6 นะคะ 023383834-6 นะคะเบอร์โทรศัพท์สายนี้ทั้งหมด 3 เบอร์ด้วยกันเนี่ยนะคะ จะให้คุณผู้ชมสามารถโทรศัพท์เข้ามาได้ตลอดเวลาในรายการจนถึงประมาณ 4 โมงเนี่ยนะคะ ทุกคำถามเกี่ยวกับเรื่องของบ้าน แต่ว่าวันนี้เนี่ยดิฉันมีคำถามที่มีคุณผู้ชมฝากถามมาแล้วเรื่องส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับห้องน้ำอาจารย์เกิดกลิ่นเกิดแก๊สอะไรทำนองนี้นะคะ
อ๋อเหรอ อื
ก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งค่อยมาดูกันนะคะ
ม
ว่าปัญหาต่างๆเหล่านั้นมีอะไรบ้าง แล้วก็เป็นปัญหาเดียวกันกับบ้านของคุณผู้ชมหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้มาดูหัวข้อเรื่องที่เราจั่วหัวกันวันนี้เรื่องของดินทรุดพื้นทรุดโอ้ดูเข้าสมัยเลยนะอาจารย์เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ก่อนเข้ารายการเรา
ใช่ครับ ใช่ไหม อืม
คุณภาสพลโตหอมบุตรเพิ่งจะไปที่ปทุมธานีมานะคะ
ใช่
แล้วก็ไปเจอกับ
อืม
ชาวบ้านที่อยู่ที่นั่นที่ได้รับผลกระทบจาก
อืม
ดินทรุดพื้นทรุดแล้วก็บ้านพังถล่มไปเลยนะคะอาจารย์แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญไปคุยอยู่
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต่อยอดจากตรงนั้นแล้วก็มาคุยกันถึงวันนี้เลยก็แล้วกันนะคะ
ได้ครับ
โดยเฉพาะช่วงที่ดินชุ่มน้ำฝนตกแบบนี้หลาย
อืม
ๆ ที่อาจจะเกิดดินทรุดนะคะ แล้วมันส่งผลกระทบถ้ามาอยู่บนถนนถนนมันก็ทรุด ถ้าอยู่ใกล้บ้านเราก็ดึงบ้านเราทรุด
ใช่ครับ บ้านลงสุดเลย
พังถล่มลงไปด้วย
โดยเฉพาะใครที่มีบ่อน้ำเช่นบ่อปลาแถวลาดกระบังแถวอย่างเงี้ยเยอะนะเวลา
ค่ะ
น้ำในบ่อเนี่ยทรุดลงเนี่ยนะหมายถึงลดระดับลงเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
จะส่งผลอย่างมากนะ
อืม
บ้านจะไหลลงน้ำเพราะปกติมันอยู่ระดับเดียวกันมันค้ำดินไว้ไง
อ๋อ อือฮึ
ทีนี้พอมันลดระดับลงคลองเหลวก็จะไหลจากที่สูงลงที่ต่ำนะคือไหลลงบ่อในที่สุดบ้านก็จะ
อือฮึ
เมื่อสักครู่ถ้าท่านติดตามเลขาธิการวสทคือวิศวกรรมสถานแห่งประเทศอาจารย์ธเนศนะฮะ
ค่ะ
ทางช่องเนชั่นท่านจะเห็นว่าบ้านเนี่ยอยู่ริมตลิ่งหรือคุ้งน้ำเนี่ยจะไหลลงแม่น้ำไป
อืม ค่ะ
เพราะน้ำอันแรกคือน้ำลดระดับลง
อืม
ก็เป็นมีส่วนนะครับใครอยู่ใกล้บ่อปลาบ่อกุ้งเนี่ย ต้องระวังห่างลูกห่างหรือวิธีนี้เดี๋ยวนี้เขาจะตอกเข็มเป็นขั้นบันไดไป
ค่ะ
ช่วงนี้ไปดูที่งานวิศวกรรม แห่งชาตินะครับจัดที่
อืม
เมืองทองธานี
ที่ Challenger
เจอนะครับจะมีเรื่องนี้เลยนะตอกเสาเข็มยังไงใครอยู่ใกล้บ่อปลามีข้อแนะนำยังไงนะก็ไปดูได้นะครับเป็นแบบวิศวกรรมชาวบ้านง่ายๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
และเข้าไปที่คลินิกช่างนะครับก็จะมีให้คำปรึกษาฟรีมีวิศวกรอาสาอย่างพวกผมเนี่ยไปนั่งอยู่
ฮะ ค่ะ อืม ค่ะเห็นหัวข้อเมื่อวานที่ดิฉันลองไล่เลียงให้คุณผู้ชมทราบแล้วเผื่อคุณผู้ชมท่านใดที่ไม่ได้ชมเมื่อวานนะคะหัวข้อน่าสนใจเยอะแยะอย่างที่อาจารย์บอกไปรวมถึงเรื่องของการทำบ้านรับภัยพิบัติ
ครับ ครับ
แผ่นดินไหวหรือว่าน้ำท่วมแบบนี้ก็จะมีหัวข้อเหล่านี้ด้วยแล้วก็รวมถึงแน่นอนค่ะเรื่องของ AEC
ครับ
เราจะ ปรับเรื่องของ วิศวกรรมวิศวกรของเราเข้าไปรองรับสู่การเป็นประชาคมอาเซียน AEC ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าอย่างไรดีนะคะ
อีก3ปีข้างหน้า คือหนูนาผมตอนนี้ผมมีหนังสืออยู่เล่ม
ค่ะ
นิตยสารอยู่เล่มเดี๋ยววันหลังจะให้หนูนาดู
ค่ะ
คอลัมน์หนึ่งที่หนูนาต้องไปอ่านเลยนะ
อืม
แนะนำเลย
ทำไมอาจารย์
คนสวยซ่อมบ้าน
คนสวยซ่อมบ้าน
ใช่ครับนะฮะ
มันเหมาะกับดิฉันใช่ไหมคะ
ใช่ครับเหมาะมากเลยนะฮะคือดูที่ว่าเล่มแรกเนี่ยจะวางออกเดือนหน้าเนี่ยคือนิตยสารซ่อมแซมปรับปรุงบ้านนะ
<laughs> เออ ค่ะ อืม
มีคอลัมน์หนึ่งคือคนสวยซ่อมบ้าน
เหรออาจารย์ต้องเอาดิฉันไปเป็นแบบปกหรือเปล่า
ฮะ อยากได้รูปหนูนาไปอยู่ตรงคอลัมน์เลยอ่ะคนสวยซ่อมบ้านจะเป็นยังไงแล้วก็คือซ่อมบ้านแบบ555จะเป็นยังไงคือซ่อมบ้านเนี่ยแบบ55คือ55ภาษา
<laughs> อ่าอืม อืม
Facebook นะ
555คือความสนุกสนานก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นเลข5
ครับ ครับ
ก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
อันนี้ฝรั่งจะไม่เข้าใจเลยนะ
สวย55 ไม่งงงง
งงเลยฝรั่งมัน <laughs> อะไรเนี่ยคนไทยอย่างเงี้ยแต่ว่าฝรั่งจะไม่รู้แล้วไฟเนี่ยนะ
<laughs> เออ ค่ะ อ่า
กดไป Facebook พา
อืม
หนูนาสวยมากฮ่าฮ่าฮ่า
อืม
ฝรั่งก็จะไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจตั้งแต่เริ่มแรกแล้วตั้งแต่คำแรกแล้ว
พอบอกว่า 55คือ beautiful beautiful อะไรแบบ
เขาก็ทำไมต้องคนไทยต้อง555ใช่ไหมเออ
ใช่คือแบบว่าสะใจใช่แล้วหรือสมน้ำหน้ามันก็55หมดแหละ
ค่ะ <laughs> ทุกอย่าง555ได้หมดเลยเออ
ใช่คือขำๆไงคือซ่อมบ้านแบบ 55นะก็เดี๋ยวผมจะมาแจกในรายการนะแต่รับอนุญาตจากสำนักพิมพ์ก็
อืม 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 ค่ะ
เป็นนิตยสารซ่อมแซมปรับปรุงต่อเติมบ้านนะฮะ
ค่ะ
มีความยาวประมาณ126หน้าคอลัมน์เจ็บๆทั้งนั้นนะฮะ
อืม เจ็บๆทั้งนั้นเลย
เจ็บๆทั้งนั้นอย่างที่บอกอ่ะอันคนสวยซ่อมบ้านนี่หนูนาก็จะรู้แล้วว่าคน
อืม <laughs>
สวยเนี่ยก็จะเล็บก็ต้องห่วงใช่ไหม
อ่า ใช
ผิว่ก็ต้องห่วงแหวนเพชรก็ตั้งหลายสิบกะรัตก็ต้องห่วงห่วงหมดแหละแล้วเขาจะซ่อมบ้านเองยังไงนะฮะ
ถูกต้องถูกต้อง อืม อืม
แล้วก็ต้องซ่อมเองด้วยนะเพราะว่าจะมีความจำเป็นนะเขาจะ
อ๋อไม่ใช่ว่าไม่ใช่คนสวยซ่อมบ้านคือชี้นิ้วใช่ไหมอาจารย์ไม่ใช่ก็คือต้องลงมือซ่อมเองจริงๆ
เอาไม่ใช่ก็อันนี้ซ่อมเอง ลงมือซ่อมเองแต่ว่าคนสวยก็อย่างที่บอกนะครับเล็บก็สวยนะผมก็สวยผิวก็อะไรเงี้ยดูที่เขาจะซ่อมบ้านยังไงนะก็มีรูปภาพประกอบนะ
อ๋อ อืม อืม ค่ะ
ก็เดี๋ยวต้อง สักวันผมก็ต้องมาสัมภาษณ์หนูนาซ่อมบ้านยังไงเพราะว่ามันอยู่ในตระกูลสวย
เหรอจ๊ะ เหรอจ๊ะ อยู่ในตระกูลสวย
ตระกูลสวยนะ
ค่ะสาธุ
นะฮะ
อ้าวมาถึงเรื่องของ
แม่ผมดูอยู่แม่ผมยังชมเลยแม่ผมนั่งดูคือที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย
เหรอคะ เหรอ อืม
ดูพวกเราเยอะแม่ผมเนี่ยดูเลยล็อกคืนไปเลยนะฮะ
อืม อืม
ฉะนั้นดูแม่กินข้าวแล้วเมื่อกี้โทรคุยกันแล้วนะแม่กินข้าวแล้วผมบอกแล้วบอกว่าเดี๋ยวดูหนูนาคนสวย
ค่ะ ค่ะถ้าสมมติว่าคุณแม่ยังไม่ได้ทานข้าวนะคะอาจจะสำลักได้นะเวลาที่เราคุยกันอยู่
ครับ ไอ้
<laughs> เข้าเรื่องดินทรุดพื้นทรุดค่ะอาจารย์มีภาพใช่ไหมคะ
ให้ดูรูปก่อน มีภาพครับนะฮะ
อืม
คือภาพนี้จะเห็นว่าท่านเราจะเห็นคุณตา ถ้าวิ่งไปท้องถนนนะจะเห็นภาพอย่างเงี้ยต่อหม้อของสะพานจะโผล่เยอะไงคือนี่จากมันอยู่บนเสาเข็มยาวแล้วจะเห็นว่าดินเนี่ยทรุดลงไปเยอะนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
บางทีเป็นเมตรนี่คือสภาพดินโดยทั่วไปนะมันจะทรุดลง
ค่ะ ขออนุญาตอ่านนะคะเผื่อจอทีวีของคุณผู้ชมทางบ้านอาจจะเล็กๆนะคะดินทรุดตัวโดยธรรมชาติการก่อสร้างต้องแยกเลยนะคะต้องแยกรอยต่อออกจากกัน
จากกันก่อนที่จะเป็น
ก่อนที่จะเป็นแบบนี้
คือเวลาทำเนี่ยต้องตัดรอบๆมันก่อน
อือหือ
ไม่ใช่งั้นกายพื้นหรือจะปูกระเบื้องมันจะขึ้นไปตามตอหม้อไง
ค่ะ
คือดินเนี่ยมันทรุดลงจริงๆมันไม่
อือหือ
ได้ดีขึ้นนะฮะ
อืม
แต่ถนนก็ทรุดลงทุกอย่างทรุดลงแต่เราเอาไปเอากระเบื้องเอาปูนไปพอกไว้
ค่ะ
ต้านไม่มีทางต้านได้นะครับท่อทั้งหมดนั้นขาดหมดเลยนะ
อือหือ
อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะเหมือนเรามีพื้นโรงรถผมให้ดูอีกอันก็ได้นะอันนี้เป็นจิบๆนะฮะจะเห็นว่าฐานรากเนี่ยมันอ้วนไงมันก็จะ
ค่ะ อืม
ดีนะที่เขาปูคล้ายๆกระเบื้องเอาไว้ฮะ
ค่ะ
มันก็เลยหลุดแต่อันรูปเมื่อกี้เนี่ยเขาเทเป็นพื้นคอนกรีตก็จะแตกหมดฉะนั้น
ก็จะแตกอืม
ทั้งที่รู้ว่าดินต้องทรุดตัวและต้องเกิดแบบนี้นะการก่อสร้างต้อง
ค่ะ
ยังไม่ตัดแยกรอยต่อออกจากการผลพวงก็จะเป็นอย่างนี้เช่นอะไรพื้นโรงรถ
อืม อือหือ
พื้นทางเท้าพื้นลานซักล้าง
อืม
ท่านต้องตัดออกจากบ้านแล้วโรยกรวดไว้ทางที่ดีพยายามให้มันเป็นแผ่นไว้
ค่ะ
ทางเท้าเนี่ยอย่าไปเทปืดเดียวไปเป็นแผ่นเดียว
อือหือ
เอาพื้นสำเร็จมาวางเป็นแผ่นๆอะไรเงี้ยประมาณนี้จะดีกว่า
ค่ะ
เมื่อสักครู่ถ้าท่านดู รายการทางเนชั่นใช่ไหมรู้สึกจะเป็นทางเนชั่นชาแนลนะฮะก็จะเห็น
Nation Channel ค่ะ
เลขาธิการวสทเนี่ยครับผมให้ดูอีกอันก็ได้ เนี่ยครับถ้าไม่ตัดรอยต่อนะฮะพื้นบนดินเนี่ยจะทรุดตัวโดยธรรมชาตินะฮะ
ค่ะ
คือต้องแก้ไขก็คือ มันไม่อยากอยู่ด้วยกันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ค่ะ
เราเอาไปทำให้มันอยู่ด้วยกันพยายามตัดนะฮะแล้วเอากรวดโรยซะ
อืม อืมเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้แยกเป็นอิสระต่อกัน
ก็จะ
เพราะฉะนั้นถ้าอีกตัวหนึ่งมีปัญหา
ใช่
ข้างๆจะได้ไม่ต้องโยกไปด้วยกัน
ใช่ ครับความจริงก็ไม่อยากอยู่ด้วยกันตั้งแต่แรกละเราไปจับมันอยู่ด้วยกันคือใช้ปูนทับนะฮะ
<laughs> อ่าอ่าอ่า
เราควรจะโรยกรวดเช่นพื้นโรงรถไปชนกับตัวบ้านควรตัดกว้าง 5 เซนแล้วโรยกรวด
อืมโอ้โห 5 เซนไม่เยอะนิดเดียวเองเนาะ
5 เซน 5 เซนคือ2นิ้ว
อ่าฮะ
คือวิธีที่ง่ายๆคือเอาโฟม2นิ้วเนี่ยวางไว้
ค่ะ
นะแต่แล้วพอมันเทปูน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็น้ำมันเบนซินราดโฟมก็จะหายว่าไป
อือหือ
ก็เอากรวดไปโรยแทน
อ๋อ
ง่ายๆนะไม่ต้องไปนั่งกั้นไม่บึงไม่แบบนะ
ค่ะ
ก็ จะเสียให้ดูอีกอันหนึ่งก็ได้ว่าผลพวงของการที่ดินทรุดตัวนั้นจะเกิดยังไงอันนี้ก็เช่นเดียวก็มักจะเกิดรอยต่อตรงที่เปลี่ยน
ค่ะ
slope เช่น
อือหือ
เราขับรถมาแล้ว จากถนนนะฮะแล้วมาตรงนี้พยายามอย่าใช้วัสดุแข็งใช้ยางมะตอยเข้าไว้
ค่ะ อืม
ยางมะตอยถุงที่มีแล้วข้างล่างเนี่ยเราจะเอาทรายใส่คือทรายเนี่ยมันจะไหลออกพยายามเอาโฟมวัสดุเบาไว้เพราะมันกดง่ายไอ้โฟมที่มีเศษๆอยู่ตามถังขยะอะไรเงี้ยเก็บมาแล้วเสียบไปข้างล่าง
เสียบอือฮึ
อย่างเงี้ยครับใช้ประโยชน์ให้มันจะได้อยู่ไปอยู่ใต้ดินจ้ะสิ่งเหล่านี้ไม่ย่อยสลายอยู่แล้วนะฮะโฟม
ค่ะ อือฮึ
คืออย่างอื่นอันแรกคือทรายใส่ไปเนี่ยมันก็จะไหลไปเรื่อยนะฮะแต่ถ้าโฟมเนี่ยมันไม่ไหลแล้วยางมะตอยถุงๆเนี่ยมาโปะๆแล้วรถขึ้นได้ทันทีไม่ต้องรอ
ค่ะอืม
ยางมะตอยที่อยู่ในท้องตลาดเป็นถุงๆประมาณ20กว่ากิโลเนี่ยนะเอามาผสมคือมันมีน้ำอยู่นิดหน่อยแล้วเอามาถึงก็เอาค้อนๆทุบๆๆรถวิ่งขึ้นได้เลยสีดำเท่านั้นเองที่เรารังเกียจมันคือสีมันดำ
ค่ะ ค่ะ อื <laughs> มอืม
ถ้าไม่รังเกียจมันฮะมันใช้งานได้ดีทีเดียวครับ
ค่ะ ค่ะส่วนใหญ่โครงสร้างที่จะมีปัญหาเวลาเราต่อเติมบ้านเนี่ยนะคะอาจารย์
ครับ
โดยที่ไม่แยกเป็นอิสระ
อืม
เท่าที่ดิฉันเคยสัมผัสมาแล้วก็เคยได้ยินมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตัวบ้านกับโรงรถ
อืม ลงรถ
ตัวบ้านกับครัว
ทางข้าว
ครัวที่ทำใหม่
ลานซักล้างครัว
ลานซักล้างอะไรทำนองนี้นะคะเพราะว่าบางคนอยากจะเปลี่ยนครัวใหม่แต่ว่าครัวเดิมอ่ะอยู่ในบ้าน
ครับ อืม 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 อืม
เดิมอยู่แล้วแต่ว่าอยากจะทำครัวนอกบ้านครัวในบ้านทำเป็นครัว สำหรับเตรียมอาหารเล็กๆน้อยๆไม่ต้องถึงขั้นโขลกน้ำพริกหรือว่าผัดกะเพรา
อืม อืม ครับ
พอจะทำครัวไทยมาโขลกน้ำพริกผัดกะเพราเอ้ย
อืม
แยกมานอกบ้านซะหน่อยดีกว่า
อืม
กลิ่นจะได้ไม่รุนแรงฉุนเฉียวเข้าไปในบ้านแต่ปรากฏว่าลืมไปว่าโครงสร้างไม่สมควรที่จะให้มันต่อเชื่อมกันไม่เช่นนั้นล้างกันไปล้างกันมาแล้วบ้านพังได้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ อืมคือครัวไทยควรอยู่ข้างนอกนะ
อืม
แล้วโล่งๆหน่อยครัวไทย
ค่ะ
เวลาปิ้งปลาเค็มทอดปลาเค็มหล่นปลาร้ามันจะได้แบบมาสบายถ้าเฉาะทุเรียนอะไรมา
ค่ะ
นอกบ้าน
ค่ะ
เอ๊ะทำไมแปลกนะเราชอบกินแต่ทุเรียนแต่เราชอบกินทุเรียนนะแต่เวลาเฉาะต้องปอกต้องไปอยู่นอกบ้าน
ของเหม็นๆเออ
ทำเสร็จแล้วก็เอามากินในบ้านได้
เออ
อย่างเงี้ยก็แปลกหรือรถนะมีสติกเกอร์ติดเลยลิฟต์ก็มีนะทุเรียนก็ห้าม
อืมห้ามทุเรียนเข้า
อืมห้ามทุเรียนถ้า
ทำนองนี้
อย่าใครอย่าชื่อทุเรียนนะฮะเขาห้ามขึ้นลิฟต์ด้วยห้ามเข้ารถแอร์ด้วยใครอย่า
ค่ะ <laughs> จริงเหรอคิดได้ไงเนี่ย
ไม่มีไม่บางคนชื่อทุเรียนมีไงอยู่ระยองชลบุรีอาจจะชื่อทุเรียนชื่อเล่นอะไรเงี้ยแล้วพอขึ้นลิฟต์อ้าวทุเรียนห้าม
ทำขึ้น
เออคือแล้ว
จริงเหรออาจารย์
เอามีไหมคือโรงแรมหลายโรงแรมอยู่แถวไอ้พระราม6อ่ะผมเห็นเลยสติ๊กเกอร์ติดไว้เลยห้ามทุเรียนคือห้าม หมูหมาแมว
ห้ามนำทุเรียนเข้ามาในลิฟต์ห้ามนำทุเรียนเข้ามาในโรงแรม
รถบัสรถบัสรถบัสอะไรเงี้ยก็ห้ามเลยนะขึ้นแต่ว่าเราอาจจะกินทุเรียนนะก็
รถด้วย รถเมล์อะไรเงี้ย เหรอ แล้วจริงเหรอคนชื่อทุเรียนก็ไม่ขึ้นจริงเหรอ มุกไหนเนี่ยอาจารย์
ป่าแล้วมัน พอขึ้นคือเราชื่อทุเรียนเราก็ไม่ควรเข้าไปนะเพราะเขาห้ามทุเรียนไงมา
เอ้ยแต่ไอเรื่องของครัวไทยกับเรื่องของอาหารที่มีกลิ่นแรงๆเนี่ยมันเป็นของคู่กันเสมอผัดกะเพราทีจามฮัดเชยไปเกือบทั้งหมู่บ้านอะไรเงี้ย
ครับ อืม
หรือว่าปลาร้าเนี่ยอาจารย์ เผอิญว่า หลังบ้านดิฉันเป็นบ้านเช่าแล้วเขาขายส้มตำ
อืม อื
โอ้โหเปิดไหเขาเรียกต้องเรียกปลาแดกใช่ไหมคะ
ม ปลาร้าปลาแดกปลาแดก
เออไม่ใช่คำหยาบนะคะแต่เขาเรียกงั้นจริงๆเปิดไหปลาแดกมาแต่ละทีโอ้โหตลบอบอวนเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปเปิดในบ้านน่ะอาจารย์ใช่ไหม
ก็ปลาแดก ครับ อืม อืม
พอมาเปิดนอกบ้านน่ะเพื่อนบ้านก็ได้กลิ่นไปด้วยหลายซอยอะไรทำนองนี้หรือว่าแม้แต่กระทั่งคนไทยไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศโอ้โหหล่นปลาร้าแต่ละทีนะอาจารย์
อืมอืมอืม อืม อืม
กลิ่นมันรุนแรงเขาบอกว่าถึงขั้นต้องไปแจ้งตำรวจเลยนะว่าบ้านนี้ทำอะไรเอาของเน่ามาทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าพอได้ชิมกันไปแล้วโอ้โหทีนี้ชอบกันหมดเลยกลายเป็นว่าคนไทยคนนี้ต้องทำอาหารที่เกี่ยวกับปลาร้าสารพัดอย่างขายในหมู่บ้านแถวนั้น
ใช่ครับ อืม อืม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  เห็นไหม อืม ได้ไหม
เออ
คือเดี๋ยวนี้ฝรั่งยังชอบเลยปลาร้าผงอร่อยฝรั่งชอบมากเพราะมันเป็นเหมือนกระดูกป่นไง
ไม่ชิมแล้วไม่รู้ อืม ค่ะ
นะคือจะทำมีสารอาหารเยอะไงก็พยายามใช้ปลาร้าผงมีไง
ค่ะ
แบบเนี้ย
อ่ะมาเข้าบ้านซุดกันต่อไหม
คือ ใช่ครับนะมัน
<laughs>
คุยไปเรื่องปลาร้าเลยนะ
เออไปไกลมาก
คือพวกนั้นจะเป็นอย่างเช่นบอกครัวไทยเนี่ยมันต้องทำอย่างนั้นนะฮะทีนี้มีรูปเนี่ยที่เขาจะตัดเนียนหน่อยก็คือเห็นฐานรากแล้วก็เอาเรียกว่าเอาตัดไว้เลยแต่ถึงยังไงก็ตามนะฮะมันยังตัดกว้างน้อยไงในรูปต่อไปนี้อีกตัวอย่างที่ตัดเนี่ยแยกเลยต่อแต่ตัดไม่กว้างพอนะคือตัดยังน้อยอยู่ในรูปเนี่ยฮะก็มันก็เลยลุกลามนะแต่ก็ถือว่ายังดีนะเขาเป็นการบังคับแตกอย่างมีระเบียบนะ
ค่ะ อือหือ อืม ค่ะ
ตัดรอบฐานรากเอาไว้บางส่วนคืออย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เรารู้อยู่แล้วว่าใต้เนี้ยมันเป็นคานและฐานรากมันไม่ทรุดแน่ๆถ้าเราไม่ตัดอย่างนี้นะรับรองมันจะกระเดิดแตกมันจะทำให้แตกไม่สวย
ค่ะ ค่ะ อื
ที่เราทำเนี่ยคือเราบังคับแตกให้มันสวย
ม ค่ะ
เหมือนถนนไงหนูนาที่อย่างที่บอกจะเห็นทำไมเขาตัดรอยต่อคือเขาให้มันแตกสวยๆ
อืม ค่ะ อ่า
แตกในร่องนะครับนะ
บังคับเอาไว้
บังคับเอาไว้นะ
ไม่ให้มันแยกไปคนละทิศคนละทางและทีนี้จะแก้ปัญหาได้ยากด้วย
นะ นะครับนะก็คืออันนี้เป็นคือยังไงก็ดินทรุดพื้นทรุดแล้วจะส่งผลมากๆอย่างเช่นถนนอันนี้ก็ได้นะครับ
ค่ะ อืม
ยังไงถนนเนี่ยเนื่องจากว่าดินเนี่ยทรุดตัวแน่ๆถนนที่เราเทคอนกรีตไปตามหมู่บ้านอะไรก็ตามเราใส่เหล็กไม่เยอะเราไม่ได้บดอัดเยอะขนาดรถ50
ค่ะ
ตันวิ่งหรอก แล้วเวลามันแตกร้าวเนี่ยก็ต้องยอมแล้วก็ใช้ปูนไม่หดตัวกรอกลงไป เพราะมันแตกแน่ๆอยู่แล้วนะเพราะว่าในถึงจะมีเหล็กอะไรก็ตามนะ
อือหือ ค่ะ
ร่องบังคับแตกที่มีหรือว่าเขาตัดเป็นชิ้นๆไว้เนี่ยเป็นการตัดทีนี้เวลารถวิ่งเนี่ยผมเชื่อว่าสมมุติออกแบบมาเพื่อรถเก๋งผมเป็นไปไม่ได้
อืม
ในที่สุดบ้านบางบ้านต่อเติมก็เอารถ8ล้อ10ล้อเข้ามานะฮะเป็นไปไม่ได้นะครับที่รถในหมู่บ้านจะมีแค่รถเก๋งนะฮะอย่างมันต้องมีรถที่มาก่อสร้างต่อเติมอยู่แล้ว
อืม แน่นอน อือหือ